สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการต่อ nostrZapLamp เนาะไฟ Zap เมื่อมีเพื่อนๆ Zap มาที่ nostr ของเรานะครับ โอเค เรามาดูอุปกรณ์ก่อน ตัวนี้เป็น LED รูปสายฟ้ารูป Zap นี่นะ ผมสั่งมาจากตัว AliExpress นะ นี่แบบนี้นะครับ ส่วนบอร์ด บอร์ด อี เอส พี ตัวนี้ นะ สามสิบ pin ก็สั่งมาจากเนี่ย Shopee นะครับร้านนี้นะครับ Relay ก็สั่งมาจากร้านนี้เช่นกันนะครับ Relay ห้าโวลต์นะอ่ามันจะมี มันจะจ้ำได้นะเป็นเปลี่ยนเป็นสามโวลต์ก็ได้เป็นเป็นห้าโวลต์ก็ได้ นี่นะ โอเคหมดหรือยังอ่ะต่อไป สาย สายจ้ำอืมสายจ้ำก็คือจะใช้แค่ อ่าสาย ผู้เมียเนาะกี่เส้นนะ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าใช้แค่หกเส้น ใช้แค่ผู้เมียเนาะครับ แล้วก็ บัตรกีอีกนิดหน่อยนะครับบัตรกีไปต่อเชื่อมต่อกับตัวนี้ นี่ ตัว เนี่ยรางถ่านของหลอด แอล อี ดี เขามีรางถ่านมาให้นะมี อ่า ยู เอส บี มาให้นะครับผมไม่อยากตัดผมก็เลยใช้ บัตรกีจ้ำเข้าไปเลยนะครับจ้ำขั้วบวกขั้วลบเนี่ยครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วโอเค เรามาดูการเชื่อมต่อกันเลยก็อ่ะก่อนอื่นก็ต้องลง Driver ก่อนเนาะอ่าตัวบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยเราต้องลงเป็น Driver เพื่อให้มันอ่าน คอมเรามันรู้จักก่อนเนาะอ่าว่า อืมก็ จะเป็น Driver สองตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัว ซี เอช สามสี่หนึ่ง นี่แหละนะนะนะตัวเป็น สามสิบ pin นะตัวนี้น่าจะเป็นตัว ซี พี สองร้อยสิบ เอ็กซ์ เนี่ยน่าจะเป็นของ อ่า สามสิบแปด pin นะผมลงสองตัวเลยนะครับก็เพื่อนเราลอง search หาดูเนี่ยตามนี้เลยนะครับเยอะแยะเลยในใน เนี่ยในเน็ตอ่ะนะลองเอามาแล้วก็ลงลงเสร็จปั๊บแล้วก็มาเช็คดูใน ตัวนี้เนาะอ่า ตัวอ่า computer management เนาะมาที่ device management นะครับมันก็จะขึ้นพอร์ตมาที่พอร์ตนะตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้เสียบไฟเนี่ย มันก็ยังไม่ขึ้นเนาะ ถ้าเรายังไม่ลง driver เนี่ยมันจะหาไม่เจอนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเสียบดู เสียบ ปากเข้าไป พึ่งหน้านะเป็นตัวนี้ ซี เอช สามสี่ศูนย์ คอม เจ็ด นะจำไว้ด้วยนะเป็นคอมเจ็ดนะครับโอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาที่ Connect ตัวนี้ คลิก Connect นี่ คอม เจ็ด นะครับแล้วก็คลิกเชื่อมต่อแล้วก็กดที่ Boot ค้างไว้สักสองวิ อ่าทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว Boot ปุ๊บแล้วก็มาลงอัปโหลดเฟิร์มแวร์นะครับเอาตัวล่าสุดนี่แหละคลิกเข้าไปเลยแล้วก็รอจนมันอัปโหลดเสร็จ สักพักเลยอ่ะ ก็ไม่นานหรอกแป๊บเดียว พอโหลดเสร็จเราก็ต้อง อ่าคลิก refresh หน้าอ่านี่นะ หน้า LNbits เนี่ยครับ ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน refresh แล้วก็เชื่อมต่อใหม่อะไรเงี้ยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เราก็คลิก refresh นะครับ connect อีกทีหนึ่งจับคู่ใหม่ คลิกเชื่อมต่อ นะครับ โอเค ต่อไปเราก็มาคลิกที่ show config ตัวนี้นะ ปึ๊บแล้วก็ reset device นะครับ ตัวนี้สำคัญแล้วนะ เราต้องไป กดใช้นิ้วนะครับ กดที่ขาเบอร์สี่ด้วยนะ นี่ขาเบอร์สี่แต่ว่าต้องคลิกที่ reset ก่อน โอเคนะ เตรียม เตรียมไว้เลย ยกมา ใช่ไหมฮะ ก็คลิก refresh ขึ้นมาเนาะเราก็มาคลิกที่ ขาเบอร์สี่อ่า แค่นี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาลงตัวนี้นะ ตัว Wi-Fi เอส เอส ไอ ดี เนี่ย ก็ เป็นชื่อ Wi-Fi ของเราอะ ที่เราอยากจะ connect ด้วยครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้ก็ password Wi-Fi อ่าตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ สิ่งที่เขาเขียนเอาไว้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น npub hex นะ ตัวนี้เราก็ไปเอา อ่า npub ของเรานะครับ คลิกนี่ npub นะ ของเราเนี่ยที่เราอยากจะเชื่อมต่อนะ คลิก copy นะครับ แล้วก็มาที่เว็บนี้นะ อ่า nostrcheck dot me นะครับ มาคลิกที่ key convert นะครับ เอา npub ของเราวางไว้ตรงนี้ ปึ้ง แล้วก็มันจะเป็นเลขฐาน สิบหกนะนะ ออกมานะครับ ฐาน สิบ หรือฐาน สิบหก นี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ copy ตรงนี้เลย copy ข้างล่างเนี่ยนะ นี่ด้านล่างนะครับ มันจะ convert ตัว npub ของเรา แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ ปึ้ง แล้วคลิกอัปโหลด เป็นอันเสร็จนะครับ รอจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้อง connect ก่อน connect Wi-Fi กับตัว กับกับบอร์ดนะครับ คลิก ดึงออกก่อน ดึงออกแล้วก็เสียบใหม่ เดี๋ยวมันจะ connect นะครับ เราต้องไปเช็คดู Wi-Fi ของเราว่ามันมัน connect หรือยังนะครับโอเคเช็คเรียบร้อยแล้วนะมัน connect เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาต่อสายเลยนะครับต่อสายก็วิธีการต่อก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงเอาไว้นะครับการต่อสาย เหมือนกันเลยต่อเหมือนกันเลยแต่ฝั่งขาเข้าเนี่ยมีอยู่ อ่า สามเส้นนี้เนาะอ่าขั้วบวกสายกาวสีดำขั้วบวกสีแดงสายกาวสีดำนะครับ อันนี้สายส่งสัญญาณนะครับสีน้ำเงินนะครับ ในตัวโค้ดของ nostrZapLamp ตัวนี้จะเป็นพินเบอร์สิบสามนะแล้วก็ สี นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดดูนี้ดีกว่าให้นี่ อ่าใน GitHub เนี่ยนะ GitHub ของ nostrZapLamp นี่นะก็เข้าไปที่ LNbits นะครับ nostrZapLamp นะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยฮะมันจะเป็นตัวนี้นี่นะวิธีการต่อเนี่ยนะ นี่เลยตัวนี้นะครับอืมนี่เห็นไหมครับ pin เบอร์สิบสามนะครับจะต่อเข้ากับช่อง Relay นะครับ Relay S ฝั่งนี้มันจะเขียนบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดิ ฝั่งนี้มันจะเป็นขั้วบวกนี่ขั้วลบสายกาวก็คือขั้วลบนะครับ อ่ารีเลย์ตัวนี้มันจะเขียนว่า in เนาะอ่าก็คือ S Relay S ของตัวนี้เนี่ย กาวเบอร์สามเนี่ยต่อเข้ากับ นี่เลยช่อง in เนี่ยนะ บางทีมันก็เขียนไม่ค่อยเหมือนกันนะ ก็ขัน ครับเสียบเข้ากับ ขาช่องสิบสามตัวไหน นี่นะ ดี สิบสามตัวนี้ เสียบเข้าไป กาวก็มาเสียบเข้ากับกาว ตัวนี้รีเลย์ยังไม่ติดไฟแสดงว่าไฟยังไม่เข้านะครับยังไม่ครบวงจรนะตัวนี้เป็น ไฟขั้วบวกนะก็มาคลิกที่ตัวนี้นี่มาเสียบขาแรก วี เอ็น เนี่ยครับ เป็นโวลต์ ของไฟของของบอร์ดนะครับนี่สีเขียวติดแล้ว แสดงว่าไฟเข้าแล้ว ฝั่งนี้ สามเส้น เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็จากบอร์ดมันจะเหลืออีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นกาวนี่เส้นกาวนี้ ต่อเข้ากับช่อง ช่องคอมของรีเลย์นี่นะตรงนี้ตรงกลางเนี่ยครับเส้นกาวสีดำ ก็มาหาขา กาวที่เหลืออยู่ อ่าสามสิบพินตัวนี้มันจะมีกาวอยู่สอง สองอันนะครับพอดีเลย เสียบเข้านี้ ให้แน่นๆหน่อยแล้วกันลองหาช่องที่มันแน่นๆหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมที่มันแน่นๆอ่าเหลี่ยมนี้แน่น โอเค เสียบเข้าเสียบเข้าเสียบเข้า เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีไฟร่วมของขาเข้าตัวนี้เส้นสีนี้ ก็จะไปหาหลอด แอล อี ดี เนาะ อ่าส่วน ช่อง เอ็น โอ นี่ก็เป็นกาวของ แอล อี ดี อ่ามันจะมาเข้ากับช่อง เอ็น โอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งผมจะเขียนบอกอยู่ หรือก็ดูดูจากตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยนี่นะ ต่อแบบนี้เลย โอเคตอนนี้ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เช็คดูสิ โอเคโอเค ดึงออกก่อนอ่าดึงออกก่อนให้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi อีกรอบหนึ่งนะครับ อืมถ้าไฟติดก็แสดงว่าโอเคใช้ได้ เรามาลอง zap กันเลย โอเคไฟติด นี่กำลังหาเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่นะจนไฟดับโอเคไฟดับแล้ว เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเช็คดูซิว่าเชื่อมต่อจริงหรือเปล่านะครับโอเคนะครับเช็คแล้วเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi บอร์ดเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เราเซตค่าไว้เรียบร้อยแล้วไฟติดโอเคเรามาลอง zap กันเลย ปึ้ง ตัวนี้ มันเหลืออยู่กี่ sat เนี่ย โอเคพออยู่เดี๋ยวเอาเอาสาม sat ก่อน zap ไม่ติดแฮะ มันให้กี่ sat สาม sat หนึ่งแฟลต หนึ่งหนึ่งห้าสอง sat หนึ่งห้าสอง ไม่ติด zap หนึ่งห้าสอง zap zap ไม่ติดฮะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองแก้ดู เกิดอะไรขึ้น Refresh แล้วก็คลิก Connect อ่าจับคู่ใหม่อีกรอบนะครับ คลิกเชื่อมต่อ โอเค พอขึ้น Show Config ตัวนี้เราก็คลิกที่ Show Config นะครับ แล้วก็คลิก Reset Device นะครับอ่า คลิกไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ปล่อยให้มัน Connect ไป โอเค หา Wi-Fi Connect Relay เราก็มาเช็คดูที่โทรศัพท์ของเรานะว่าไอตัวบอร์ดมัน Connect หรือยัง โอเค Connect เรียบร้อยแล้วนะ รอสักพักหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ พอขึ้นมาประมาณนี้แล้วเราก็มาลอง Zap กันดูนะ โอเค เดี๋ยวผมเปิดอีก Account หนึ่งก็คือของตัว BoltRing เนาะ อ่า BoltRing ปึ๊บ กดลองกด Zap ดูสิ คลิกนะ กด Zap อันนี้แหละ Zap ของตัวเอง ปิ้ง อ่า ขึ้นมาแปะ แปะ นะครับ อ่า แล้วก็มันก็ขึ้นตรงนี้ แสดงว่าเนี่ยเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ ทำอะไรได้อีกไหม เดี๋ยวลองกดสัก กดค้างสิ ยี่สิบเอ็ดเนาะ อ่า หนึ่งห้า หนึ่งห้าเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะ GitHub หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสอง โอเค มันจะได้สักกี่แปะ หืม สามแปะ สามแปะเหมือนเดิมเหรอ สามแซดสิ หนึ่งครั้ง ห้าแซด ห้าแซดก็หนึ่งครั้ง สิบแซด สิบแซด สิบแซดสองครั้ง สิบเอ็ดแซดก็ หนึ่ง สอง ยี่สิบเอ็ดแซดกี่ครั้ง อ่า สองครั้ง โอเค สำเร็จแล้วเนาะ ตัว nostrZap แหละ อ่า ต้อง Zap ผ่านมือถือเท่านั้นนะ พอไป Zap ผ่าน อ่า คอมอ่ะ หน้าคอมอ่ะ Zap ผ่าน Orbi ใน extension หน้าคอมอ่ะ อ่า มันไม่ มันไม่ มันไม่กระดุกกระดิกเลย เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ นี่เนาะ อ่า นี่ผมใช้ตัว BoltRing นะ มาคลิกที่โน้ตเนาะ Zap สิบเอ็ด Z จะไปไหม เนี่ย Zap ไปแล้ว นิ่งเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พอ Zap ที่หน้าคอมนะครับ โอเค มา Zap ที่หน้า Zap หน้านี้เลย คลิก Zap E Z สิบเอ็ด Z เนี่ยหน้าคอม กดเส้น ดัน อ่ะ คลิก Zap ที่หน้านี้ก็ไม่ไป โอเค เดี๋ยวคลิก Zap ตรงหน้าโน้ต อ่า คลิก Zap ที่หน้าโน้ตมันไปนะครับ พอคลิก Zap ที่หน้าโปรไฟล์ไม่ไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะ น่าจะมานี้แหละ เปิดอันไหนอีก อืม ปิกาจู หมดหรือเปล่า Zap หมดหรือเปล่าเนี่ย คลิก Zap ว้า Zap หมด <laughs> ห่ามึงนี่ โอเค ถือว่าโอเคแล้วแหละ คลิกที่โน้ตได้เนาะ คลิกที่ Zap ที่โน้ตได้ แต่คลิกที่หน้าโปรไฟล์ไม่ได้ คลิกที่คอมก็ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับ อ่า อินฟลูเอนเซอร์นะ สำหรับใครที่ อ่า มี มีไลฟ์เนาะ มีไลฟ์แล้วก็มีคนเพื่อน Zap เข้ามาเนี่ย ก็เหมาะเลยนะครับ พอมี Zap เข้ามาก็ ก็กระพริบนะครับ หนึ่ง sat ก็กระพริบได้นะครับ หนึ่ง sat กระพริบหนึ่งครั้ง สาม sat กระพริบหนึ่งครั้ง อ่า สิบเอ็ด sat กระพริบสองครั้งนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ตามรายละเอียดตัวนี้ ถ้าเป็น หนึ่งพัน หนึ่ง sat เนี่ยถึงจะกระพริบสี่ครั้งนะครับ นี่ สาม sat กระพริบหนึ่งครั้ง